สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Need for Speed Heat คลิปนี้จะมาแต่งรถนะครับ เอารถมาคันหนึ่งแล้วก็มาแต่ง แล้วก็เอาไปซิ่งกัน แล้วก็อาจจะมีการดริฟต์ด้วยนะ โอเค วันนี้จะเป็นเจ้า Nissan GTR Premium ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้มันไม่ใช่รุ่น Skyline นะ เพราะว่าเขาตัด Skyline ออกไป เหลือแต่รุ่น จี ที อาร์ นะครับ โอเค งั้นเรามาแต่งกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ช้า ขั้นแรกก็แต่ง Suspension ก็คือโช้ค เอาเป็น แทร็ก ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแข่งก่อนใช่ไหม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปสายดิฟนะ ขั้นแรกก็ต้องเป็นสายแข่งก่อน สายแข่งก็ต้องแทร็ก ยางแดก ยางแทร็กดีกว่า จะได้เลี้ยวง่ายๆ ยางแดกมัน มันก็เลี้ยวได้แต่มันยาก เดี๋ยวรถแม่งคว่ำ โอเค แล้วก็ skill นะครับ ขอเป็น ไนตรัสละกัน ไอ้ที่ซื้อมา โอเค อันนี้ แล้วก็ skill อันที่สองก็จะเป็น เอ่อ extra ดีกว่า อันนี้เรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กัน อันนี้เดิมๆนะ ผมไม่ได้ซื้อ ก็จะมาซื้อนี่แหละ เครื่องยนต์เดิมๆก็จะเป็นอะไรนะ วี หก สามจุดแปด ลิตร เออ ที่ผมจะซื้อจะเป็น วี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ เพราะมันทำกำลังได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ก็น่าจะได้อยู่ เครื่อง วี สิบสอง มีเครื่อง วี แปด กับ วี สิบสอง เนี่ย วิ่งได้พัน พันหนึ่ง แต่ว่า วี สิบสอง จะวิ่งได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า อันนี้เครื่อง แปดจุดสี่ ลิตร อันนี้ วี สิบ วี สิบสอง กับ วี สิบ ทำได้ แต่ราคานี่คือแบบห่างกัน ถ้าซื้อ วี สิบสอง ผมจะเสียแค่ สามแสนสี่ สามแสนสี่ ถ้า วี สิบ ผมจะเสีย สามแสนแปด เพิ่มอีก สี่หมื่น ซึ่งเราจะไม่เสีย สี่หมื่น นั้น ผมจะเอาแค่ วี สิบสอง <laughs> เอาแรง เน้นแรงไว้ก่อน โอเคครับ ก็มาปรับจูนเรื่องการใส่การ์ดใส่ของก็เป็น ห้าถังแล้วกัน เพราะว่าถ้าถังเดียวเดี๋ยวคุมลำบาก เทอร์โบก็เป็นคู่ไป เดาว่าน่าจะเกิน พันสอง นะ เดี๋ยวดูก่อน ซื้อมาผิดก็ขาย ขอให้เกิน โอเค เกินพันแรงมาละ โอเค พันสอง พอดีฮะ มันเพิ่มขึ้นไปได้อีกไหมอะ ไม่ได้แล้วมั้ง โอเค มาถึงส่วนที่สำคัญอีกอย่างก็คือแต่งบอดี้ ผมแต่งไว้แล้วนะ โอเค ก็จะใช้ชุดที่แต่งไว้แล้วนะครับ ชุดไหนวะ ชุดที่ผมแต่งจะเป็นอะไรเนี่ย Overtake ก่อน Overtake เออ มีตัว O น่าจะอ่านว่า Overtake นะครับ ส่วนอันล่างผมไม่ได้ซื้อ แต่ขอซื้อไว้หน่อยก็แล้วกัน มัน มันเป็นลิ้นที่แบบแปลกอะ ลิ้นมันยาวกว่าปกติ ไม่ ไม่ค่อยอยากได้ ฝากระโปรง มันเป็นคาร์บอนนะสิ เดี๋ยวไว้ก่อน ผมจะแต่งแบบแนว จี ที สาม เออ รถแนว จี ที สาม ซุ้มล้อหน้าก็จะเป็น แพนเดม อ่า แล้วก็เปลี่ยนกระจกข้าง เป็นรถแข่ง ผมใช้แพนเดมป่าวะ น่าจะใช้แพนเดม หรือเปล่า แพนเดมเนี่ย ไฟ ไฟเปลี่ยนไหม อู้ นี่คือรอบเครื่องยนต์ของ วี สิบสอง เอาเดิมๆดีกว่า ข้างหลัง อันนี้ดูเท่ๆ อ่ะ แล้วก็สปอยเลอร์ สปอยเลอร์มี Rocket Bunny ถ้ารถแต่ง รถแบบรถวิ่ง มันจะมี แอล บี อืม แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่า <laughs> มันชื่ออะไรนะ อ่านว่าอะไร เบนอะไร อ่านไม่ออก โอเค ถ้า ถ้าสายดิฟอะ สายดิฟผมจะใช้ตัว Rocket Bunny นี่ มันจะดูเท่ๆ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน เออ แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นตัว B สินะ อ๋อ เป็นอยู่แล้ว โอเค ก็ไม่น่ามีละ ส่วนท่อ ทำไมผมซื้อท่อนี้มาวะ ชอบ ชอบท่อแบบสอง สี่ท่อมากกว่า ชอบแบบสี่ท่อ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปถึงขนาดที่แบบซื้อเพื่อเอามาดิฟ อันนี้คือธรรมดา แล้วก็ยางล้อก็จะเป็น Nismo Nismo นี่ไซส์ก็จะสูงสุดได้เท่านี้ โอเค ล้อเป็นสีดำ แล้วก็เปลี่ยนล้อหลัง อ่า สวย วิ้งวับ ส่วนดิสเบรกกับล้อ ล้อเป็นตัวโยไท สายแข่ง สายแข่ง แล้วดิสเบรกอะไรพวกนี้ผมรู้สึกไม่ได้เปลี่ยน เออผมไปเปลี่ยนจานเบรกอะ คือมันก็แต่งสวยแหละ แต่ว่าใช้ไม่ได้จริง <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไร แต่งสวยเฉย ไหนๆเราก็เปลี่ยนดิสเบรกละ ก็เปลี่ยนทั้งคู่ เออ ก็สวยดี สวยดี สวยดี เอาเป็นแพนเดม โอ้ รถดูเท่เลยท่านผู้ชม ซื้อไว้แล้ว โอเค เปลี่ยนป้ายทะเบียนหน่อย ตั้งแต่แต่งรถมานี่ไม่ค่อยได้เปลี่ยน เอาเป็นอะไรดี นี่มัน not Rocket Bunny รถคันนี้ไม่ได้แต่งด้วย Rocket Bunny <laughs> สีเอาเป็น Palm City ดีกว่า โอ้เฟี้ยว ตัวอักษร ตัวอักษร เปลี่ยนเป็น จี ที อาร์ นี่ แล้วผมจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ หลอดไฟเป็นสีเหลือง ตอนนี้ก็ได้เวลาพ่นสี นี่ผมมีตัวสีแดง เอ้ย ล้อหน้าลืมเปลี่ยนเป็นตัวโยไท เอาไว้ก่อน นี่ แต่ผมชอบเล่นตัวสีขาว สีขาวมันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนใช่ไหม เอาไม่ต้อง หรือว่าสีขาวเอาไว้ดิฟดิ สีแดง สีแดงเอาไว้ทำอะไร สีแดงเอาไว้แข่ง มันมีคอมมูดูคอมมูดีกว่า กำลังจะบอกว่าแบบ มีลายเท่ๆอีกไหม เออ นี่ไง เออ อันนี้แหละแนว จี ที สาม ว้าว เจอแล้ว รถแข่งไม่ต้องมีไทสโมก แต่ต้องมีไฟ จะได้เท่ๆ ผมเห็นไฟเวิร์กเนี่ย เอาไฟเวิร์กเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่ Air Suppression นี่ ดูเท่ ท่านผู้ชม ไหนดูรอบคันหน่อย เท่นะ เท่อยู่ เหลืออะไรบ้างไหนขอ เออ เสียงท่อ เสียงท่อ ผมลืมได้ไง อืม เครื่องสิบสอง เครื่อง วี สิบสอง นี่รู้สึกเท่ เอาแบบสต็อกดีกว่า ชอบเครื่องสต็อกมันมากกว่า นี่ก็หมดเวลาไปเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ ที่ผมแต่งรถอย่างเดียวเนี่ย มีไหนน่าเล่นมั้ง อืม โอ้ ปิวปิวปิว อยู่ไหนเนี่ย ขวามือ โอ้ เครื่องสิบสอง วี สิบสอง นี่มันแรงจริงๆ สุดยอดไปเลยฮะ อยู่ขวามือ อยู่ขวามือ ผมจูนรถไว้ยังไง โอเค ไป จะเล่นสั้นๆ จะได้ไม่กินเวลา ขี้เกียจไปตัดซอยคลิป มาแล้วฮะ หวังว่าจอยจะไม่ดับกลางทาง เขาเปลี่ยนแบตมาแล้ว หลบหน่อย ใช้ในตัดโอ้โอ้ลืมลืมลืม ไม่ไม่จะแพ้ไม่ได้ โอ้ชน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  เกะกะเกะกะนะ ที่หนึ่งมันไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมต้องตามบอทมาด้วยวะเนี่ย มันจริงมันไปได้อีกทางนึง เติมไนตรัส อืมหลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบโอ้ยไม่ทัน เฮ้ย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  อู้ แพ้แน่เลย รอบที่สอง โอ้ที่หนึ่งมัน โอ้โห ที่หนึ่ง ที่หนึ่งไปไกลแล้ว แพ้เงียบเงียบ สู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยเว้ย เอ้ย ตามบอททำไม อย่าไปตามมัน ขอที่สอง ที่สองก็ยังดี ที่หนึ่งมันไปไกลแล้ว ตามไม่ทันหรอก โอ้มันวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้โห มัวแต่ดูแผนที่ไง โอ้ย ครึ่งหลอดแล้วจ้า เลือด เอ้ย เลือด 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 ไม่ได้ลื่น เลือดผมหายไปครึ่งหลอด โอ้แม่เจ้า นี่มันอะไรกันนี่ รถอะสู้ได้นะ skill ผมพลาดเอง แล้ว พี่ครับ พี่จะมาทำไมครับเนี่ย อ่า ไม่ต้องตามบอท ไม่ต้องตามบอท บอทมันจะหลอดก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่สองมัน ที่สามมันมาแล้ว หนีอ่อน หนีอ่อน หนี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  โอเค โอเค ใจร่มๆไว้ อย่างน้อยก็ที่สอง ฮึบ อ่า เรียบร้อย thank you หลายๆ เพื่อนไปไหนหมดแล้ว เพื่อน โอเค เดี๋ยวไปสาย drift บ้างดีกว่านะครับ ถ้าไปสายออฟโรดน่าจะเล่นไม่ได้ เล่นได้แหละ แต่มันไม่สนุก ไปสาย drift ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ เออ บ้านอยู่ไหนงี้ ต้องไปเปลี่ยนรถก่อน อ่า ใกล้ๆ เออ ยังไม่ได้ลองเลยว่า แต่มันก็อั้นไว้อยู่ไม่ถึง สี่ร้อย อ่ะ เต็มที่ก็ สามร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ถ้าให้ผมลองความเร็วนะ เกมนี้มันอั้นๆอยู่ประมาณนั้นอ่ะ มันไม่เกิน สี่ร้อย ขั้นแรกเราก็ต้องมาเปลี่ยนนี่ครับ เปลี่ยนเป็น Showcase พวก Suspension ต้องเป็น showcase สาย drift สาย drift ยางน่าจะเป็น drag น่าจะดีกว่า บางคนก็อาจจะชอบ showcase ก็ได้นะ มันแล้วแต่คน showcase สาย drift ที่แท้ทรู ผมขอเป็น Rocket Bunny นี่ Rocket อยู่ไหน Rocket อ่าอยู่นี่ เพื่อจะแบบเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ให้มันเหมือนกัน อ้าว ตรงนี้มันมีเขียนไอ้นี่ด้วยเหรอ <laughs> ผมดันไป อืม ไม่รู้จะพูดยังไงดี เออ เอา Overtake ก็ได้ นี่ แต่ตัวหนังสือมันดูลอยๆ เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนไอ้นั่นอยู่แล้ว Rocket Bunny นี่คือสาย drift ใช่ไหม แล้วผมพูดไม่ผิด Rocket Bunny มันจะออกแนวสาย drift ทำไมฝากระโปรงของ นิสสันมันเป็น ซีบอน อ่านว่า ซีบอนนะ S E B O N หรือว่าไซมอน ไซบอน ไม่รู้เหมือนกัน อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ สวยๆ ก็ต้อง เราใส่ดิฟนี่ มันก็ต้องสวยๆ นี่ ธรรมดา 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 ล้อไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ผมจะเปลี่ยนแค่นี้ แล้วก็ ไฟหลังนี่ เปลี่ยนสักหน่อย สิ่งที่ต้องเปลี่ยนจริงๆก็คือ นี่เลย ลายรถ ผมไม่รู้แบบว่าทำไม จี ที อาร์ เป็นสีขาวแล้วมันดูสวยจัง สวยจริงๆนะ ดูดิ เอานี้แหละ สายดิฟ ส่วนท้ายสโมกก็ต้องเปลี่ยนสีนะเฮ้ย อันนี้มาสีน้ำเงิน ตอนนี้เหลือเงินห้าแสน ใช้ไปใช้มาเหลือห้าแสน อ่า เราไปดิฟกัน ลองดิฟ ถ้าใช้ได้ โอ้โห ลองดิฟสักหนึ่งที่ เดี๋ยวไปดิฟจริงๆทีหลัง เออ หรือว่ายางแดกมันไม่เหมาะกับ การดิฟ เดี๋ยวลองเปลี่ยนยางก่อน อ่า เปลี่ยนยางก็เปลี่ยนในนี้แหละ ผมมียางเยอะไม่มีปัญหา อ่า โชว์เคสดู น่าจะดีขึ้น เออ ดีขึ้น โชว์เคสแล้วดีขึ้น ถ้าเป็นการดิฟสั้นๆนะ อืมอืมกินเข้าไป ก็ดีขึ้นกว่ายางเด็ก ไหนลองเปลี่ยนเป็นยางดิฟ ผมเปลี่ยนเป็นเบรกหรือว่าอะไร โอเค โอ้โอ้โอ้ แล้วบอกจะดิฟจริงจัง เฮ้ย ยาง ยางดิฟนี่คือแบบโอเคเลย เฮ้ย ยางดิฟนี่คือโอเคเลยท่านผู้ชมสำหรับ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า เนี่ย เนี่ยดู ถ้ามันลื่นๆอย่างเงี้ย โอเคแหละ ถือว่าโอเค โอเค ก็มาลองไอ้นี่ ดิฟกันจริงๆ ซึ่งทางดิฟ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย ดิฟสั้นๆตรงนี้ก็ได้นี่ หรือว่าไปที่อื่น ที่อื่นมีไหม ที่อื่นแถวนี้ เออ นี่ก็ได้ โอเค งั้นไปตรงนู้น ขี่ไปเลยแล้วกัน ต้องคุมดีๆอ่ะ ยางดิฟ ก็ดีกว่ายางแดกอ่ะ รู้สึกว่ารถแต่ละคันเนี่ยนะครับ มันจะใช้ยางไม่เหมือนกันในการดิฟ บางคันนี่คือยางแดกก็คือดีอ่ะ ดีจัด บางคันก็เนี่ย โอ้ ยางดิฟก็ดีกว่า บางคันก็ยางโชว์เคสดีกว่า มาละ ภาพมาเยอะ ไหนลองมาดู ดูมันว่าจะทำได้อย่างที่พูดว่า ทางไหนเนี่ย โอ้แมน กลับ <laughs> มันชอบมีรถ มีรถชาวบ้านเกะกะมาขวางทาง ยากอยู่ แต่ก็ลื่น โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ดีที่สุด โอเค โอเค ผมว่าผมพอแค่นี้แหละ เพราะว่า <laughs> ทำไปก็เหมือนเดิมนะฮะ มันก็ไม่ได้ดีขึ้น กลับบ้านดีกว่า เอ้ย กดกลับอย่างนี้เลยแล้วกัน
Even when you're in the league, it's never easy.
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คลิปนี้จะบอกยังไงดี รถดริฟต์มันไม่ใช่รถทุกคันที่จะดริฟต์ได้นะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> แต่ก็บางคันนี่คือแบบปรับจูนดีๆก็คือดริฟต์ได้เลยนะ มันก็ไม่ได้ดริฟต์ได้ทุกคันหรอกจริง ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมเข้ามาพูดคุยนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้ว โอเค ไม่มี ไม่มีอะไรติดค้างสำหรับคลิปนี้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับ